สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแบงค็อก แฟนคลับ สัปดาห์นี้นะคะใหม่ขอเปลี่ยนบรรยากาศจากเกาะติดนักเตะมาเกาะติดบรรดาแฟนๆแข้งเทพกันค่ะที่วันนี้เราจะเดินทางไปเชียร์สาวกแข้งเทพยันถิ่นไอโมบายสเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าภาพบรรยากาศในการเตรียมตัวการขึ้นรถเดินทางของบรรดาแฟนๆสาวกแข้งเทพจะเป็นยังไงบ้างตามใหม่มาเลยค่ะ
แบงค็อกยูไนเต็ด
จากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ระยะทางกว่า 410 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางกว่า 6 ชั่วโมง ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจร่วมออกเดินทางส่งกำลังใจให้กับเหล่านักเตะแข้งเทพยังถิ่นไอโมบายสเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์ การเดินทางทริปนี้มีแฟนบอลแบงค็อกยูไนเต็ดกว่า 100 คนที่ทุ่มเทเวลาว่างในวันหยุดสุดสัปดาห์ให้กับทีมฟุตบอลที่รัก กว่า 4 ปีมาแล้วค่ะที่กองเชียร์เหล่านี้ได้ออกตระเวนไปยังสนามต่างถิ่นในทุกๆเกมที่เหล่าแข้งเทพต้องบุกไปเยือน นายจักรีเล้งพ่วงรองประธานกลุ่มกองเชียร์แบงค็อกยูไนเต็ดฮาร์ดคอร์บอกว่าหัวใจของการเชียร์นั่นก็คือเชียร์อย่างหมดใจเช่นเดียวกับแกนนำเชียร์คนอื่นๆที่ยังคงเชื่อมั่นเสมอว่าแบงค็อกยูไนเต็ดจะโลดแล่นในไทยพรีเมียร์ลีกต่อไปได้แน่นอน
แพ้ชนะเราก็ยัง support อยู่เราก็ยังเชียร์อยู่นะครับก็เหมือนที่ ประโยคที่เราติดไว้ก็คือว่า ชนะก็เชียร์เสมอก็เชียร์แพ้ยิ่งต้องเชียร์นะครับเพราะว่ากำลังใจสำคัญนะครับคือถ้าเกิด ขนาดแฟนบอล รับรู้ผลการแข่งขันว่าแพ้ยังแบบยังเศร้าอ่ะแล้วคิดดูว่าคนที่เขา ลงไปทำหน้าที่ในสนามอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง
ก็เชียร์มานานนะตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพแต่ ตามไปเชียร์ต่างจังหวัดนะรู้สึกว่ายังน้อยนิดนึงที่จริงอยากจะได้สัก5รถบัสขึ้นไปทำสถิติก็เดี๋ยวไปช่วยๆกันรณรงค์อีกครั้งนะครับ
ขอให้นักเตะครับ เล่นให้เต็มที่แล้วกันครับเพราะว่าแฟนบอลนี่ support ทุกนัดอยู่ครับ
ชีวิตยังไม่สิ้นสุดครับและเราจะไม่หยุดการพัฒนาสู้ต่อไปครับ
ครับผมก็เต็มที่นะฮะนักเตะก็ทำหน้าที่เต็มที่กองเชียร์ก็พร้อม support อยู่เสมอครับ
สำหรับนักเตะนะสู้ต่อไปนะเรากองเชียร์เราสู้สู้เพื่ออยู่เคียงข้างกับนักเตะตลอดไป
ก็ยังเชื่อมั่นนะครับในศักยภาพของทีมรวมถึงนักเตะของเราทุกคนนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชนะครับว่าเราจะยังสามารถอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกต่อไปได้อย่างแน่นอนครับผม
กลุ่มกองเชียร์ได้ออกเดินทางกันตั้งแต่ช่วงสายก่อนที่มื้อเที่ยงจะแวะเติมพลังบริเวณเขื่อนลำตะคองซึ่งใหม่ก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปถามถึงความมั่นอกมั่นใจต่อทีมแข้งเทพค่ะ
ยังไงเราต้องชนะแน่นอน3 แต้มค่ะ
น่าจะได้ แต้มกลับบ้านนะ
สู้ครับ มั่นใจครับ ว่า3แต้ม ครับผม
มั่นใจค่ะ มั่นใจยังต้องมั่นใจไว้ก่อน
3
ลูก
3 จาน
สามจาน
ก็เป็นกำลังใจให้กับแบงค็อกยูไนเต็ดครับ ก็เต็มร้อยครับ
มั่นใจไหมครับวันนี้
มั่นใจครับ
ขอดูจากการจัดตัวแล้ว1แต้มก็โอเคแล้วครับ
ก็อยากมีแต้มกลับบ้านนะครับก็แค่มีแต้มก็ดีใจแล้วครับวันนี้
เมื่อท้องอิ่มการเดินทางก็ต้องเริ่มต่อและทันทีที่ไปถึงสนามไอโมบายสเตเดียมสาวกแข้งเทพก็ไม่รอช้าค่ะช่วยกันคนละไม้ละมือขนอุปกรณ์การเชียร์เข้าไปจับจองที่นั่งทันทีบางกลุ่มก็อาศัยเวลาว่างหลบมุมมาแอบเติมพลังเฮือกสุดท้าย บางกลุ่มก็ขอแชะรูปภาพเป็นที่ระลึก 104 ชีวิตอาจดูน้อยนิดเมื่อเทียบกับทีมเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ขนกันมาหลายพันชีวิตแต่เรื่องของพลังใจพลังกายการส่งต่อกำลังใจอันยิ่งใหญ่ต้องยอมรับค่ะว่ากลุ่มกองเชียร์แบงค็อกยูไนเต็ดไม่เคยด้อยกว่าทีมไหน เกมวันนั้นแม้ผลการแข่งขันจะไม่ได้ดั่งใจแบงค็อกยูไนเต็ดพ่ายให้กับบุรีรัมย์ไป0-3ต้องกลับบ้านไปแบบไร้แต้มแต่ว่าเหล่ากองเชียร์แข้งเทพก็ยังคงให้คำมั่นว่าจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างกับนักเตะตลอดไปค่ะ
วันนี้มีหน้าที่มา entertain เพื่อนๆเราไม่ได้วางแผนมาแพ้แต่เราจะแพ้ในสนามช่างมันเรารับผิดชอบร่วมกันเราจะสนุกด้วยกัน
เชียร์ตลอดไปครับเชียร์เต็มที่ฮะถึงจะแพ้แต่ก็เชียร์ตลอดไปครับ
5 ปีแล้วยังไม่เคยทิ้งทีมนี้เลยแล้วก็ยังไม่เคยคิดที่จะทิ้งไปไหนยังอยู่กันต่อไปคุณมาถ้าทีมนี้ยังอยู่อีก10 ปีคุณก็เจอผม
ก็อย่างที่บรรดาสาวกแข้งเทพบอกแหละค่ะว่าไม่ว่านักเตะแบงค็อกยูไนเต็ดจะทำผลงานได้ดีหรือไม่ดีพวกเขาก็จะไม่ทอดทิ้งจะคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดค่ะส่วนแบงค็อกสัปดาห์หน้าใหม่จะมีอะไรดีๆมาฝากนะสาวกแข้งเทพอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ